เจอต้นมะกรูดค่ะทุกคน 50 ยูโรค่ะทุกคน อยากได้ แต่ว่าแกบอกไม่มีที่ไปไว้ในบ้าน ดูดิ ใบมะกรูดงามๆ ใบใหญ่ด้วย อยากได้ อยากได้ เจอใบมะกรูดแล้วก็ 50 ยูโร ต้นใหญ่อยู่เด้น่ะ ดูดิ ต้นใหญ่อยู่นะ 50 ยูโรก็ ข้อยอยากได้ อยากได้ ดูดิ เอาไปใส่แกงนะคะ ใหญ่มากเลย ต้นสูงนะเนี่ย ต้นใหญ่นะ 50 ยูโรถือว่าไม่แพงนะ เพราะต้นเล็กอะ ต้นเล็กนิดเดียวเองนะ 30 20 30 ยูโรนะ ดูดิ อันนี้ต้นใหญ่อะ งามด้วย ดก อันนี้กำลังจะแตกอีก ดูดิ กำลังจะแตกอ่อนๆ ดูดิ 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 กำลังจะแตกใบอ่อนๆ โอ้ย ดูดิ ใบงามงาม ดูดิ ใบสีแดงๆ บอด ดูดิ ใบมะกรูดสีแดงๆ ค่ะ อันนี้ใบอ่อนเหรอ เพิ่งเห็นนะเนี่ย ก่อนที่จะเป็นสีเขียวเหรอ ดูดิ เพิ่งเคยเห็นน่ะ เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ดูดิ ใบมะกรูดแดง พอต่อไปก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหม เพิ่งเคยเห็นน่ะ ได้ใบมะกรูดอ่ะ ดูดิ ใบมะกรูดงามๆ อ่ะ ถ่ายวิดีโอก็ยังดีเนาะ ได้ถ่ายก็ยังดีค่ะ แต่ยังไม่มีลูก ยังไม่มีลูก เอ้ย ดูดิ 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 ใบใหญ่นะ เก็บใบไปได้ไหม <laughs> เก็บใบไปได้ไหม เอาไปใส่แกงได้ไหม ขอสักสองสามใบได้ไหม <laughs> ขอสักสองสามใบได้ไหมอ่ะ เอาไปใส่แกงเนาะ ดูดิ ใบอ่อนๆ อยู่นะ ดูดิเนี่ย ยังอ่อนๆ แต่มันทำไมมันเป็นเหลืองอ่ะ ทำไมไม่เขียวอ่ะ ทำไมมันเหลือง ทำไมมันเหลืองอ่ะ มันไม่เขียวอ่ะ ดูดิ ต้นมะกรูดอ่ะ ดูดิ ใบแดง มะกรูดใบแดงอ่ะ เพิ่งเห็นอ่ะ เพิ่งเห็นใบมะกรูดแดง อุ้ย ฝนมามืดเลย ดูดิ ฝนมามืดเลย ท้องฟ้ามืดตึบเลย ฝนมามืดตึบเลย ท้องฟ้า ดูดิ ฝนสิตก ฝนสิตก มืดเลย มืดตึบเลย มาดู มาเอายานะ แต่เลยมาที่ขายต้นไม้ ไม่ได้ตั้งใจมา เดินมาที่ร้านต้นไม้เฉยเลย ฝนจะตกเลย ตัวไอ้นี่ก็เยอะเยอะ <laughs> ท้องฟ้ามืด ท้องฟ้ามืด อันนี้ต้นอะไรเนี่ย ต้นไม้เยอะเลย ต้นไม้ใหญ่ๆ ใหม่ๆ เยอะเลย ดอกไม้ก็เยอะ ดูดิ เห็นไหม สวยงามเนาะ สวนเขาขาย เออ อันนี้อะไรเนี่ย โอ๊ย แมง อันนี้เยอะ แตนอะ แตนเยอะ แตนต่อ ไอตอมพวกผลไม้ ร้านเขาใหญ่นะ อุ้ย ใบอะไรสีเหลืองอะ ดูดิ มันเปลี่ยนสีแล้วอะ Jean-Louis, les feuilles ils changent. <laughs> เปลี่ยนสีแล้วดูดิ ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ไม้เปลี่ยนสีแล้วอะ ดูดิ สีเหลืองแล้วอะ สีเหลืองกับสีแดงแล้ว ทำไมเปลี่ยนสีไวจัง <laughs> สีเหลืองกับสีแดงแล้ว ฝนจะตกค่ะ ดูดิ มืดเลย มืดตึ๊บเลย ฝนสิตกเด้อ นี่ โอ้ย ดูวิว วิว วิว อุ้ย มีน้ำด้วย อุ้ย มีสระน้ำด้วย อุ้ย เขาใส่อะไรอะ อุ้ย สระน้ำใหญ่เลยนะ เป็นน้ำเสียเหรอ เนาะ น่าจะเป็นน้ำเสียไหม โอ้ ด้านหลังเขากว้างมากเลย ใหญ่มากเลย ดูดิ น่าจะเป็นถ่ายน้ำเสียเนาะ ดูดิ ใหญ่มากเลยอะ ถ่ายน้ำเสีย น่าเป็นที่ถ่ายน้ำเสีย โอ้ย วิวสวยงามเลยข้างหลัง โอ้ ใหญ่ ดูดิ ที่เขากว้างมากเลยนะ มีแพะ มีหมาเต็มเลย นู่น โอ้ ตรงนู้นเป็นฟาร์ม ข้างหลังเป็นฟาร์ม ฝนก็จะตกค่ะทุกคน ดูดิ ดูดิ ดูเมฆ ดูฝนนะคะทุกคน ฝนสิตก แต่บรรยากาศสวย วิวสวยมากเลย ดูดิ วิวสวยนะ วิวแบบว่าฝนจะตกอะ ไม่ได้เอาขากล้องมา เพราะว่าไม่รู้ว่าแกจะมานี่ ถ้าขากล้องมามันก็จะฟ้างกว่านี้นะ มันก็จะเห็นสวยกว่านี้ แกไม่ได้บอกไงว่าแกจะมา ได้พาไปดูฟาร์ม ร้านเขากว้างมากเลย ใหญ่ ร้านเขาใหญ่มากเลยนะ โอ้ย ออกไปได้ ตรงนี้ออกไปได้ นี่ ตรงนี้ออกไปได้นั่นนี่ ถ่ายได้นะ <laughs> นี่ อุ้ย ทุ่งฟางใหญ่ นี่ นี่ ฟาร์มเขา ดูบรรยากาศนี่นะ อุ้ย ฟาร์มเขาใหญ่นะ มีแพะเต็มเลยนะ เขาเลี้ยงแพะไว้เต็มเลย ดูดิ ทุ่งฟางมากเลย สวยงามมากเลย ทุ่งเขาฟางมากเลย เมื่อก่อนมีม้านะ ม้าหายไปไหนหมดไม่รู้ มีแต่แพะ ทีนี้แพะเต็มเลย ดูดิ เห็นไหม เห็นแพะไหม แพะเต็มเลย เดินเต็มเลย โอ้ย ฝนก็สิตกค่ะทุกคน ทุ่งกว้างมากเลยดูดิข้างหลัง เนี่ยเดินเดินอยู่นะแพะกำลังเดินอยู่นะคะฝนก็กำลังตกนะคะทุกคนนะ <laughs> ทุ่งกว้างกว้างเราก็เดินออกมาชมวิวนะคะ ทุกคน <laughs> วันนี้มารับบรรยากาศฝนค่ะ บรรยากาศเย็นๆฝนนะคะหิวข้าวด้วย ท้องร้องหิวข้าวแล้วหิวข้าวเลยค่ะ ทุกคนไปแล้วนะคะดูดิของเขาเยอะมากเลยนะร้านเขาใหญ่มากเลยนะใหญ่มาก ไปแล้วค่ะทุกคน